ไงเอาวิธีการ ไลฟ์แบบ ไลฟ์แบบลำบากลำบน <laughs> ได้ไหมเนี่ยได้ไหม เอ้าบังแก้วบัง นี่ เคยไปกินตรงโน้นไหมคันคลองตรงโน้นไหม
ตรงไหน
โอ้ยอร่อย
ตรงไหน
มันเป็นแบบทะเล
แอลไม่ค่อยชอบอะไรเท่าไหร่
มันมีทุก
ส่วนใหญ่แอลชอบหมูชอบเนื้อ
อย่าง อืมเดี๋ยวนี้เข้ามา แล้วบอกเมื่อเราไปกินจะได้กินมันสไตล์พี่เขา <laughs> นางสารเนาะ
อ้าวทำไมพี่ติ๋มไม่เอากระเป๋าตัวเองวางอ่ะ
เนี่ย วางมันบ่ได้หรอก มันบ่ได้
เอาแคบหมูตัวเองอ่ะ
สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ผัก
เขียว ได้ละ เขียงแล้ว คนที่วิเศษสวัสดีนะคะ มาค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะมื้อเช้ามื้อเที่ยงเดียวกัน แล้วพี่ชอบนี่กินเลยเด้อ
นะเอาเลย
อืมกินเลยเด้ออุ้ย
แอลกินอันนี้แอลชอบอันนี้มีมัน
อืม เอาเหรอ เดี๋ยวแล้วครับ ไลฟ์ช่องโน้นดูให้
ดอกเนี้ยต้องอย่างเงี้ย
อืมใส่เลย
น่ากินนะน่ากินไหนไหนไหนนี่ไง
อืม เห็นเห็นนี่เห็นเห็น
ใส่ผักสดแต่อร่อย
อืม เยอะอยู่เนาะ พยายามจะหยุดน้ำโค้ก
หืม
พยายามจะหยุดน้ำอัดลมน้ำโค้ก
อย่าไปกินน้ำอารมณ์อ่ะ
แต่พวกกาแฟนี่เย็นนี่กินอยู่นะเวลาทำงานมันกระปรี้กระเปร่าเนาะ
กินกาแฟดำเอาอเมริกาโน่อะไรเงี้ย
แต่กาแฟดำมันขมนะ
อืม ผมนั่นแหละดี
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่กินกาแฟใส่นม กินกาแฟใส่นมเราท้องเสีย
แต่หน่วยรู้สึกว่าหน่วยของแอลเนี่ยเยอะกว่าพี่นะ
ก็มา
เพราะว่าจากหมู่บ้านหนึ่งเขาเทมานี่เลยไหลมานี่เลยปกตินะตามหลักจริงอ่ะฝั่งตึกสีส้มมันจะเยอะกว่า
600กว่าคนอ่ะ ใช่
แต่พอเขายุบหน่วยนั่นอ่ะ ก็เลยเขาก็เลยดึงมาใส่ตรงนั้นหมด เนาะ
เหนื่อยจริงเยอะจริง มาเลือกหมด600กว่าคนอ่ะ
อืม แล้วอยู่จุดไหนอยู่แผนกไหน
เปลี่ยนไง
ใช่ไหม
บัตรสีชมพูอ่ะ
อืม เช็ครายชื่อ
ใช่
แต่วันนี้11 ล้านนะคะ เหลือคนเนี่ย11 ล้าน
11 ล้านวิว
อืมล้านหนึ่ง คืนนี้เก็บเหรียญได้5 เหรียญอยู่เลย
ฮะ
5 เหรียญ
แอลไม่รู้ว่ากี่เหรียญอะของเฟซอะ
สะสมเหรียญ จริงมันต้องได้100 เหรียญ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะช่วงนี้ แล้วก็กินเผ็ดเหมือนกันเนาะ
แล้วแต่
อืม
วันหลังจะพาไปกินขนมจีนบีบสดอยู่แถวปลาแดกแถวปลาแดก
ที่ไหน ไป <laughs> ชวนไป
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเป็นอะไร
ไม่รู้
เหรอ
อืม
ปูปลาร้าเหรอ
อืม คนเลยทำ มีตำแบบตำขนมจีนตำนองดองแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืมตำดองแดง
ลาบ อืมลาบอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมันลง ท้องเยอะนั่น
ฮะ
ท้องเยอะ
กินจนอิ่มอ่ะ
มีปัญหาเยอะมากเลยเออเลือกตั้งครั้งนี้ โดนด่าเยอะสุด พี่ว่าถ้ามีปัญหายิ่งเลือกตั้งใหม่เป็นบางหน่วยบางหน่วยที่มีปัญหาเลือกตั้งใหม่ เนาะ
หนูกลัว เลือกหมดไม่ปวดหัวเลย ไม่เอานะ
นะ
1,300ที่ได้มาต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ไหม ไม่ถ้าเลือกตั้งใหม่ก็ต้องจ่ายเพิ่มดิจ้างเป็นจ้างอีกรอบนึงเอาดิ
ใช่ไหม
เอาดิ <laughs> เอาอะ
เหนื่อย
มันเหนื่อยช่วง3 วันแหละเดี๋ยวมันก็หายเหนื่อยแล้ว ใจเดียว
เดินไปเดินมาได้เยอะกว่า3,000อีก
ใช่ไหม
เออ เหนื่อยจริง
อืม
เชื่อไหมว่าแอลกลับมานะแอลอาบน้ำแล้วคือแบบ
วันค่ำ
ที่ดูขาแอลอ่อนไม่อ่อนแอลเดิน ยกหีบอะแล้วเดินเข้าไปที่ไอ้นั่นอะ
อืม อืมอืม
เกือบล้มคือสะดุดขาอ่อนพรวก
อืม
เกือบใส่ไอ้พิธีกร
อืม เหรอ
หุยกัน
พี่ว่ามันมีปัญหาหลายหน่วยไงอาจจะมีการแบบ
อืม
วินิจฉัยว่าอะไรยังไงเนี่ยในดุลพินิจของ
แล้วที่ฉีกผิดเนี่ยมันจะต้องโดนไหมเนี่ย
โดนดิฉีกบัตรแค่บัตรเดียวก็โดนแล้วต้องสอบสวนโดนในนั่น
รอ
ต้องสอบสวนต้องอะไร
ก็ตอนที่ไปอบรมมันก็ไปอบรม
พี่ว่ามันตั้งใจ
เออทำให้เป็นบัตรเสียเหรอ
อืม มันเป็นไปได้ไงตั้ง60ใบอ่ะ
อืมมันต้องมีคนท้วงมั้งดิ
อืม ไอ้ไม่เอาเหรอเนี่ย
ไม่เอาแล้วแต่ของแอลเอาใส่แล้วไม่ถึงไหม
อันนี้อร่อยลองดู
อืม มันไม่มีมันไม่ชอบมัน
หามุมไม่ได้
เวลาต้องมีขาตั้งที่แบบอันเล็กๆอ่ะ
มีอยู่ในรถนั่นติดไว้ในรถ
พก ไม่พกใส่กระเป๋าดิ
อ๋อมันมีอยู่แต่ไม่ได้เอามา
ไม่งั้นก็ต้องซื้อแบบเคสที่มันมีขาตั้งอ่ะ
มีขายเหรอช่างเจ๊ขาตั้ง
ใช่
อ๋อที่เป็นแบบเหมือนแหวนใช่ไหม
อืม ใช่แล้วมันก็พับได้ครับ พี่จะตั้งให้เป็นสูงมันต่ำก็ได้เหรอ
อืม ก็ นี่ไม่ได้เรื่องอืม เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรื่อง วันเนี้ย ไม่อยากเอ่ยเนาะยังไรอยู่
อืม
อืม นี่ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆไม่เห็นเรา
ลำบากจัง
<laughs> อืมลำบากจังการทำงาน อันนี้มันเห็นชัดเห็นไหม เห็นก๋วยเตี๋ยวชัด
อืม
อืม
ค่ะ
คนไหนลูกชายเขาน่ะ
ไป
หล่อไหม
ไป ได้เหมือนกันแล้วล่ะ
สงสารเนี่ยเนาะที่เราเป็นไม้นะเนาะ
อืม
เนาะที่ไหนได้มาเอานี่เองเนาะ อืม
พูดไม่ได้
เจอกันไปได้อืม
เผ็ด
พี่ว่าพี่กินไม่เสร็จแล้วเนี่ย
รายงานความผิดปกติในขั้นตอนการนับคะแนนและการเคลื่อนย้ายบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วยเลือกตั้ง
ก๋วยเตี๋ยวที่เอาพาไปกินวันนั้นก็อร่อยนะที่เราไปงานบุญน่ะนะเนาะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวปลาเหรอ
อืม
เบื้องต้นนะครับขั้นตอนการดำเนินงานในขณะนี้นะครับกกตส่วนกลางกำลังรอรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรจากทางหน่วยการเลือกตั้งประจำ
มีคนมาจอดให้ขอบคุณนะคะ
ที่เกิดปัญหาเนี่ยนะครับ
จอดให้ด้วย
ง่ายๆกกตกลาง
จอดให้คืออะไร
นี่ไง จอดดูด้านบนอ่ะ
อ๋อ
อะไรยังไงบ้าง ครับเพื่อที่เขาเองจะนำเอาข้อมูลไปประกอบคำพิจารณานะครับร่วมกับทางข้อกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง
เผ็ดกับคันหัว
ก่อนที่มีการสรุปประเด็น
ฮะ
เหงื่อออกหัว
จริงให้กับสื่อมวลชนและประชาชนได้รับทราบ
ดูหมูนี่ค่ะหมู
ทั้งนี้นะครับในส่วนรูป
ชิ้นหนาหนาดิ
แจงนั้นยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับว่ามีการตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวเคยไปไบเฮาส์ไหม
การเผยแพร่ผ่าน
หืม
ไบเฮาส์
ไปจนขี้เกียจไปแล้ว
การหารือจาก
ไม่เคยไปวันนั้นไปครั้งแรก
เอาไว้เป็นเลิกไปแล้ว
ไปงานเนี่ย อบรม ไอ้นั่นอบรมไอ้กปนเสร็จก็รวดไปงานขาวดำเสร็จแล้วก็รวดไปกินหมูกระทะ
อ๋อ
หมูกระทะเสร็จแล้วก็พาชวนกันมาไบเฮาส์ต่อ
อืม
แต่พี่ก็ไม่ดื่มหรอกแต่ว่า
พี่ดื่มไม่ใช่ดื่มไม่ใช่เหรอ ไปนั่งชิว
ใช่พี่ไม่ดื่มเนี่ยคนอื่นเขาดื่มเนี่ยพี่ก็ไปกินน้ำเปล่านะ กินน้ำเปล่าแล้วก็กินกับนั่นกับแก้มเขา
ๆอืม พี่ติ๋มก็ตัดใจได้เน้องไม่ดื่ม
ไม่เลย ไม่ก็ไม่เลย ตัดใจได้ก็ นั่นแหละ คุณ สุยูสวัสดีค่ะ ทานหมดค่ะทานหมดค่ะมื้อเช้ามื้อเที่ยงเดียวกัน อืม ไม่ต้องคอยเสร็จ กินทั้งหมดอีกแล้วยังไม่หมดยังไม่หมด
จริงๆเลย ค่ะ โอ้โหมี14ตัวตอนนี้ 14 ตัวนะ จับไปแล้วตัวหนึ่งค่ะ ดีนะขอไป อ่านชื่อเยอะไปหน่อยแหวน ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเรียกร้องให้พี่หนุ่มทำอีกเวอร์ชันหนึ่งแน่เลยค่ะ ตายแล้ว จับ อาจจะสูงนะคะเมื่อวานนี้มีการนำเสนอสูตรในการ
มาค่ะทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ขอยกขึ้นก่อน คุณโดมูนโดมูนโดเดอะมูนพี่ชมจันทร์สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเร็ว ไม่กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน ขากล้องไม่ได้เอามา สปิกลาวหน่อยนะ ว้าว มีด่านด้วย มีด่านไหมคะ มีด่านเนี่ยขอบคุณค่ะ มีด่านด้วยเนาะขอบคุณนะคะ
สูตรที่สองจะเป็นสูตรน้ำเงินอมเขียว ก็จะมี พรรคภูมิใจไทย แล้วก็มี5พรรค และ พรรคเล็กด้วย ฝ่ายค้านก็จะเป็นส้มฟ้า
ประท้วงกันอีกแล้วมั้ง คุณหนุ่มโสดสวัสดีค่ะ แจกเสื้อให้พี่ชมก่อนเดอะมูน มีแคบหมูด้วยนะคะ
ถ้าไม่ได้นะพี่อาจจะฝากให้เดินไปดูรองเท้าก่อน มีออมแน่นอน
รองเท้าที่ซื้อใส่เดินแบบเขานั่นน่ะ
อ่ายังอยู่เหรอ
ใส่แค่ครั้งเดียว มันหลุดยังไม่ได้ไปใส่งานไหนเลยมันช่างหลุดนะเนาะเชือกมันน่ะ
มันหลวมมาดิ
แล้วทำไง มันไอตัวคาดมันหลุด คือมันดีดออกจากกันน่ะ
มันเงื่อนตาย นอกจากทำเงื่อนตาย
ทำให้เงื่อนตายเลยเหรอ
ไม่ใช่เงื่อนตายคล้ายๆแบบว่า
ทำได้
ต้องบีบไอ้ตัวล็อกเข้าอีกอ่ะเอาคีนบีบมันอ่ะ
อืม อืม
เอาคีนบีบตรงที่มันล็อกอ่ะที่มันอ้ามันเข้า
อืม คุณมาลินคุณมาลินสวัสดีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวค่ะมื้อเช้ามื้อเที่ยง อันเดียวกัน มีไหมคะมีแคบหมูด้วย
เจ็บไหม เขาเจอกันไหม
สงสัยได้เลือกตั้งใหม่
ไม่
มา
เมื่อวานนี้พี่โก้ก็พาไปกิน
ไม่มา เลือกตั้งก็ไม่มีวันชนะ
ไม่มีละ
อืม
ตรง
จบละมันจบตั้งแต่
เนี่ยหน้าเหมือนอนุวัฒน์จัดให้นะ
โรบินสันแล้วเลี้ยวทางครูอ่ะ
ใส่แว่นบนน่ะ
แล้วก็มันจะมีอะไรนะ
จอดก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ซอยมันจะเป็นซอย แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆสนามกอล์ฟมัน
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
แต่มันอยู่ในซอย ประมาณอย่างนั้นอะแล้วก็เลี้ยวเข้าไป
เคยไปกินร้านไหนนั่นไหม เลยอะไรนะ ไปโซลาวไปนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ
โซลาวก็ซอยโซลาวอะ
อืม เลยส้มตำโซลาวอีก
พี่ได้เลือกไม่ได้เลือกใช่ไหม
เลือกตั้งมา
ไม่เคย
อ๋อเลือกตั้งมา
อ่ะแอลกินนี่
ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน
ไม่แล้วจะย้ายทะเบียนบ้านไหมหรือว่าไม่ย้าย
มาแล้วฮะ
ไม่
อืม
ก็พี่ก็เลือกของกรุงเทพไง
ตักไม่ถนัดเรื่อง <laughs> ไม่ใส่นี่เห็นแต่ถ้วยอะ
แค่ ทะเบียนบ้าน
ดูถ้วยเหรอ
เผ็ด
รัฐบาล300 300 200
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยเผ็ดใส่สามช้อน
อ่ะ
แต่ภูมิใจไทยถ้าจับกับเพื่อไทยนี่จบเลยนะเพื่อ
อืม
ใช่อาจจะแต่อันเนี้ย ใครก็ผลประโยชน์ลงกันก็โอเค
คุณวิพี่วิทูลสวัสดีค่ะ อร่อยไหมแอล
อร่อยใช่ไหม
เผ็ด ดูสีนี่ค่ะสีก๋วยเตี๋ยว ใครโทรมา
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
อืมอืม
นี่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงซอยบ้านนะ มาเออ เออไปท่านอยากไปหาพี่สาวมาที่โรงแรมไอ้ท่านดุสิต
กะว่าน้อย
อืม
ไม่ซื้อกิน
ตอนนี้เข้ามาบ้านเพราะว่าฮักแกมานวดข้างบ้าน
อยากกินน้อย
เออเชียงใหม่บ่ได้ไปพูดแล้วบ่ได้ไปหายาย อืมเพราะว่า
อืม ตั้งกล้อง
บ่ได้ไปหาแม่ไม่ได้ไปหาใครสักคนเดี๋ยวเลยอ่ะ อืม ตอนแรกว่าแม่บอกว่าให้ไปแต่ประเดี๋ยวนี้แม่เปลี่ยนใจละ อืม ผ่าตัด ผ่าตัด ผ่าเสร็จแล้วโทรหาแต่จ้าผ่าเสร็จแล้วบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้ว่ะ มันเป็นอย่างหรอกกับมอกแค่แผลโดนมีดบาด ไกลหัวใจเยอะ กิน กินก๋วยเตี๋ยวแคบหมูเลยอะ
อืม
แล้วเขาเพื่อ ก็แคบหมูอะ
เหลือแต่น้ำเลยนะคะหมดนะคะ หมดนะ ดูนี่เผ็ดไหมถ้วยนี้เผ็ด
มาเจอให้
แต่มันก็อร่อยนะ เอาของเขามา <laughs> ลืมไป
มาถือให้
เอาของเขามาตั้งเนี่ย ตั้งไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ได้นี่หนูหมู เซียน
จ้ะ
เซียน ใครเหนื่อยกับการเมืองเนาะอืม
ไม่ดูดีกว่าเบื่อ
อ่ะ
อืม
คือเบื่อ
ประธานสภา
ใครเหนื่อย
ชื่ออะไรว่าประธาน
มีเลือกตั้งใหม่ก็จะเหนื่อยอีกละรอบ
บอกเอาละบอกไปห้ามมาฮ้องเด้อ
หืม
ห้ามมาฮ้องปิดประตูบ้านหนี
ไปให้ โทรเอากัน
บอกปิดมือถือหนี
ไม่ได้บุกถึงบ้านนะ
ปิดมือถือหนีตัว
โทรเอา
ป้าชอบบอกว่าเอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวนี้
<laughs> เหรอ
บริเซ็นอย่างที่อยากจะออกไปตั้งนอกคนดี
เหรอ อืม
จัดการเองเลยเด้อวะ
อืม
ที่เป็นมุมที่เป็นมุม
อ๋อ
มันอยู่
น้องพรก็มาเอานะ
อืม
ไปตื้อมันถึงบ้านปุ่น
ไม่ค่ายไม่ค่ายไม่กินแล้ว
ก็ตอนแรกบอกเอา
พี่สุกายสวัสดีค่ะ
ป้าชอบบอกว่ามันมีใครแล้วแล้ว
มันบ่มีไข่หาเสาะหานะมันสองหน่วยตัวก่อน
เออ
อีฟ
เคยที่ไปช่วยบ่ได้บ่ได้หวังว่าจะได้เงินอะไรทำไมเออ
อะไรอะไรใช่ไหมอืม อย่าเพิ่งจัดตั้งเหอะมันมีประท้วงมาเทิงกันอยู่
เออ
ไปได้เลือกใหม่ปะ ถ้าเปิดว่าเป็นโมฆะยังไง
เลือกไม่ค่ะ
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นโมฆะหรอกชนะเราอะ ถ้าไม่ชนะเป็น
ขึ้นขึ้นเออเข้าใจ
เข้าใจ
อืม
อันนี้คือชนะแล้วคือไม่เป็นหรอก โมเขาโมฆะ
พี่ก็ว่าเนี่ย ตามเกมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
หมูพิเศษสอง
สวัสดีพี่สุกายด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ตอนแรกซื้อเมื่อวานมาใส่เครื่องแบบ
ไปละ
ไปป้าซ่อ
นี่น่าจง น่าจง
ส่ง
นี่นะ เละถ้ากินเนี่ยเละ ฟัง
ตำรวจตำรวจแล้วมันจะไม่กินเจ้าไหนใส่เครื่องแบบไม่กิน
ว่าอะไรยาย
ซื้อมาหมด
ฮัลโหล กินก๋วยเตี๋ยวก็น้องแอลอยู่ร้านอัน
ทำไงก็โดนไม่เข้าใจ
ร้านพี่บี ไปเห็นยัง
เขาใส่เสื้ออื่นแล้วให้เปลี่ยนนะ
อยู่ไสขนมเส้นยังมาช้า
มันประบับ
เดี๋ยวไปกินต่อ <laughs> ไม่บอกช้าจังเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บอกช้าเออ
มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกำลังอิ่มกับน้องแอลเนี่ยมาบ้านพี่โซ่
ก้ามดนี่
ขนมเส้นอย่างน้ำยาอย่าง โอ้โหเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินมีต่อได้อยู่
มีก๊อกสองใช่ก่อนพี่สุ
มีก๊อกสองมีก๊อกสองเดี๋ยวไป มาด้วยกันนะกะน้องแอลก็มีนี่ อืม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเด้อยายเด้อ เขาโทรไปกินขนมเส้น
อย่ามาโทรจ้าแต่
ยังมาโตช้า เขาทำยากะทิ ก็ชวนพี่โซ่ไปโตอีกเลย
โทรช้าเกิน นี่อิ่มไปละ นี่กินแต่เดียวนะแล้วก็หมดกินแล้วนะ ถึงเมื่อไหร่วะ
ฮะ
โอเคเข้าแล้ว
ข้าวเย็นกินก่อน
หมดกินแล้ว
พี่กินนะตึกถึง5 โมงเย็นอะ ถึง5 โมงเย็นก็มากินละ
จะลดน้ำหนักก่อน
น้ำหนักเท่าไหร่
55แล้วนะอย่างเนี้ย จะเอาลงเลยสัก50
ทำไมมันดูตัวน้อยกว่าพี่ล่ะ ไปยังอะ
ไม่รู้มัน
ดูตัวเล็กกว่าพี่
แน่นข้างในอ่ะ นี่เซลลูไลท์ขึ้นขาแล้วเนี่ย
ตัวแน่น อ้ายขออีกสัก7 นาทีนะ เอาได้3 นาทีส่งงาน
คนไม่เอา
อืม
บาดหมางใจ พี่จิต Channel สวัสดีค่ะเลิฟแปดขอบคุณค่ะ ขึ้นไลฟ์ส่งงานไม่ได้ส่งงานหลายวันแล้ว ขอบคุณเลยค่ะ น่ากินจังโหหมดแล้วค่ะหมดแล้วเหลือแต่น้ำเลยเห็นไหมก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก17 กพประชุมที่โรงแรม หมดจานนี่ หมดจานหมดถ้วย อร่อยไม่อร่อยหมดเลย โรงแรมแกรนด์วิวท่าแพศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้พิการตำบลแม่เหียพิทักษ์กนิกา ธาดาราพรใครว่าดาราพรคุ้นๆ ธาดาพรที่มานั่งหน่วยแต่ใจเต้ใจใครเนาะ ส่งมาแล้วเดี๋ยวส่งไปบันทึกนั่นไว้ก่อน หาจัญญา ใส่เครื่องนี้ไว้ หมดชามพี่จิตแสบบ่แสบขันจะสมตำนี้ก็นี่อีก วันที่17ก็ยังชั่วหน่อยกลัวไปติดงานอย่างอื่นมาซ้อนกัน นะอีก5 ทีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านเลยเนาะ นี่เดี๋ยวจะไปต่อด้วยขนมจีนแอลไปไหมบ้านประวัน
ไม่ไปมีนัดต่ออยู่
มีนัดต่ออีก ไปไว้เฮาเมื่อไหร่บอกนะอินแล้วไปนั่งมาได้ที่กิน
ไปที่ใจอ่ะ
<laughs> ไปฟังเพลงเดี๋ยว
บอกไป
จ่ายตังค์แล้วเหรอโอเค เอาละจะ
ทันทำถุง
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะคะ
หนังมันไม่จบนะ
ขอบคุณมากๆยังไงก็ฝากนะคะให้กำลังใจติ๋มด้วยนะคะวันสตรีสากลโลกจะขึ้นบนเวทีนะโชว์เพลงนะคะ
งาน งานละครและงานหนัง
ยังไงก็จะประกาศทางชุมชนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมอะไรที่จะติ๋มไปร่วมงานบ้างนะคะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่วิทูลขอบคุณคุณหนุ่มธีรพงศ์ขอบคุณทุกท่านนะคะ <coughs> ขอบคุณคุณสุยูนะคะขอบคุณคนวิเศษที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอจะเดินทางกลับแล้วบ๊ายบายนะคะ